เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะข้ามเรือจาก ฮ่องกงไป Macau นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ China ฮ่องกง Terminal นะคะหรือเปล่าวะ
หน้า Ferry Terminal
2 นาทีเรือก็จะออกแล้ว นะคะ เราไป เรือเฟอร์รี่ของบริษัท
เทอร์โบเจ็ต
เทอร์โบเจ็ตนะคะ เรือสีแดงค่ะ ค่าตั๋ว 180 เหรียญต่อคนนะคะ อันนี้เป็นแบบ อะไรนะ
ประหยัด
ฉันประหยัดนะ Economy Class ค่ะ
Economy
เดี๋ยวรอดูบรรยากาศเรือข้างในนะว่าจะเป็นยังไงคะ
อืม
อยู่ชั้นแถว 36 เรือลำใหญ่ใช้ได้นะคะ ที่นั่งกว้างขวางนะคะ ตอนนี้ใครเมาเรือกินยาเมาเรือ กินยาเมาเรือด่วนนะลงจากตรงแรง ข้างบนขึ้นมากเลย
Super class นะ
ใช่ แต่ว่าอาจจะแบบ ขึ้นไปดูวิวอะไรเงี้ยให้ดูได้ ถ้านั่งหน้าอาจจะโดนด่า <laughs> อาจจะโดนไล่
ไปละ
ไปละ บาย
ต้องทำดีนะเพราะว่า แค่กลับมาที่เดิมแม่งก็ยากแล้ว
เบส
เพราะว่าเนี่ยเรามาทางแซ นวปักหมุดไว้ได้ปะ
พูดหน่อย พูด
ถึงแล้วค่ะเวเนเชียนผู้คนมากมายล้าลานตานะคะ ก็จะเห็นรูป ไป กลมๆเป็นสัญลักษณ์ ที่ใครๆก็ถ่ายรูปกันค่ะ
ไม่พอ ต้องละเอียดกว่านั้นนะต้องรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนยังไง
หน้าแดงเลยอ่ะ 你好，今天带大家来阿妈庙来参观这里的风景。这是第一次来这里，还不知道风景又是怎么样，又先去上楼去看看，在井边，谢谢。
ขอภาษาไทยด้วยค่ะ
อ๋อ วันนี้พาพวกพี่ๆเขามาเที่ยวที่วัดอาม่า บางคนมาที่นี่เป็นครั้งแรก เดี๋ยวจะเดินบันไดขึ้นไปดูข้างบนกันว่าวิวเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามจบ
นี่
ต่อถ่ายรูปไปด้วย
พิธีกรรับเชิญของเรานะคะ
อย่า
น้อง
啊，那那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 那
อะไรของมึง มาชาวว่าเขาจะหัวเปิดนี่
อะไรของมึง ตอนนี้นะคะ เราอยู่ลานเซนาโดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดู ซาก เขาเรียกอะไรซากโบสถ์เซนต์ปอลกันนะคะ เดินเข้าไปข้างใน ทางนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางเดินก็จะมีร้านช้อปปิ้งมากมายสองข้างทางนะคะ แล้วก็มีแสงไฟ สว่างๆ ตื่นตาตื่นใจดี ซาซ่าไหมคะเนี่ยที่แลกเงินแลกป่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวประตูโบสถ์เซนต์ปอล <laughs> ประตูนี้ตอนนี้จริงๆโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์เก่าแก่มาก ก่อนหน้านี้เป็นโบสถ์เต็มๆ แต่ช่วงหลังรู้สึกจะ
เกส
ไฟไหม้
สงคราม
เอาสงครามเหรอ
อันนี้ข้อมูลจริงไหมคะ
อันนี้จำความไม่ค่อยได้ โดนระเบิดสงครามก็ได้โดนระเบิด แต่โครงสร้างตึกพังหมดเลย คงเหลือแต่ประตูหน้าโบสถ์อยู่ตรงนี้เขาก็เลย ทำนุบำรุงรักษาไว้ให้เป็น ที่ระลึก แล้วก็เอาไว้ถ่ายรูปที่ เวลาใครมาเยือนที่ Macau จะต้องมาที่โบสถ์นี้ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของศิลปกรรมของโปรตุเกส
อันนี้เหรอ
<laughs>
ใช่ไหมอ่ะ
ยังไม่มีใครจ้างกูเป็นไกด์เลยมั่วตลอด เฮ้ยแต่นี่คือเป็นบุญมากๆเพราะเรามาช่วงเวลา
โอเค
เอายัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาหาเงินกันค่ะขากลับนะคะ เราผ่านแขกโรเล็กมาเราจะเหมารถทั้งร้านค่ะ ร้านไหนปิดเราจะเคาะด้วยเงินค่ะ มา
เพราะยังไงคะด้วยเงินเนี่ย
ได้ดิคะ เดี๋ยวมีแล้วก็รู้เองค่ะ
โอเค โอเค นี่เราจะไปไหนนะคะ
เรากำลังจะไปเสี่ยงโชคกันค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเราจะกลับ
กลับแบบราชาหรือกลับแบบยาจกนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เรายืนอยู่ตรงลิสบัวนะคะลิสบัว